สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ ปู้จะชวนมาทำตับบดค่ะ เป็นตับไก่บด ซึ่งเป็นสูตรของปู้เองนะคะ ตับไก่นะคะ อันนี้เป็นตับไก่ซื้อมาสดๆจากร้านค้าเลยนะคะ จากร้านที่เขาขายพวกเนื้อไก่นะคะ ตับนี่นะคะอันนี้ที่เห็นสีซีดๆอันนี้เพราะปู้ไปล้างด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ อันดับแรกได้ไก่มานะคะ ได้ตับไก่มาก็ล้างนะคะ ล้างผ่านกระชอนนะคะ หลายๆน้ำจนไม่มีคราบไม่มีเลือดนะคะ จนน้ำเขาใสๆเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปค่ะ พร้อมด้วยผสมน้ำส้มสายชูลงไปสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำพอท่วม แล้วก็ผสมน้ำส้มสายชูนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แช่ทิ้งไว้10นาทีค่ะ แล้วก็ล้างน้ำเปล่านะคะ อีกหลายๆน้ำให้สะอาดค่ะ แล้วก็เอามาเทใส่ภาชนะนี้เอาไว้นะคะ จากนั้นนะจากนั้นก็จะเทนะคะ นมสดค่ะ เป็นนมสดรสจืดลงไปให้ท่วมนะคะ แล้วก็แรปพลาสติกค่ะ แช่ตู้เย็นนะคะ ในช่องธรรมดานะ อย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงนะ ถ้าเผื่อใครมีเวลาแช่ข้ามคืนไปได้เลยค่ะ อย่างปู้ก็จะแช่ข้ามคืนเลยนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้านะคะ ถึงจะได้ลงมือทำตัวตับบดนะคะ เพราะพรุ่งนี้ตอนบ่าย3โมงนะคะ ปู้มีนัดกินข้าวที่บ้านเพื่อนค่ะ ปู้ก็จะแช่ไว้ข้ามคืนเลยนะคะ แต่ถ้าเผื่อใครไม่มีเวลาอย่างที่บอกค่ะ ก็แช่ทิ้งไว้ในตู้เย็นอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงค่ะนี่นะคะก็เป็นตัวตับนะคะที่เราแช่นมสดเอาไว้นะคะ ตอนปกตินะก็คือแช่อย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงนะคะ แต่อย่างที่ปู้บอกไปนะว่าปู้แช่ไปข้ามคืนนะคะ ก็จะเทเอานมสดออกแล้วเหลือแต่ตัวตับไก่แบบนี้นะคะ แล้วปู้ลืมบอกไปนิดนึงค่ะ พวกเศษไอตัวเส้นขาวๆอะไรของเขานี่นะคะ ก่อนที่เราจะแช่นะคะ ตอนขั้นตอนที่เราล้าง ก็พยายามตัดออกนะคะ เนี่ยค่ะ เศษพวกนี้เราไม่ใช้นะที่เป็นเยื่อเป็นไขมันเป็นเส้นขาวๆของเขานะคะ อันนี้ทิ้งนะคะ ให้ได้แต่ชิ้นตับสวยๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะอุ้ยทำไม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอปรับกล้องแป๊บหนึ่ง เนี่ยค่ะส่วนผสมนะคะที่เราจะใช้นะคะก็จะเป็นตัวเบคอนนะคะเบคอน จะใช้หอมใหญ่นะคะหรือว่าอย่างปู้เนี่ยปู้ใช้เป็นหอมแขกนะคะ แล้วก็มีเนยค่ะ เป็นเนยเค็มนะคะมีไข่แดงของไข่ไก่3ฟองนะคะอันนี้เป็น rosemarry สดนะคะกับใบ thyme สดนะคะ อันนี้เป็นสมุนไพรที่เราจะใส่เข้าไปเพิ่มความหอมนะแล้วก็จะมีพริกไทยนะคะกระเทียม อันนี้เป็นขิงผงค่ะผงกะหรี่นะคะอันนี้เป็น Herbes de Provence นะคะก็เป็นสมุนไพรรวมของฝรั่งเขาอะค่ะ ก็จะมีพวก สมุนไพรหลายๆอย่างเลยค่ะ ก็จะมีพวกอะไรนะพวก rosemarry พวกใบ thyme ใบอะไรต่างๆของเขาค่ะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะอันนี้เป็น option นะใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะใส่เฉพาะตัวนี้ก็พอนะคะ หรือว่าถ้าเผื่อใครหาพวก rosemarry กับใบ thyme สดๆไม่ได้ก็ใช้เป็นแบบแห้งแบบผงค่ะเขามีขายนะคะ ถึงไหนแล้วนะแล้วก็เป็นเกลือค่ะแล้วก็เป็นวูสเตอร์ซอสค่ะ แล้วก็มีส่วนผสมที่เราจะใช้อีกนะก็จะเป็นตัว อะไรนะเป็นน้ำมันมะกอกนะคะ เป็นน้ำมันมะกอกผสมเห็ดทรัฟเฟิลนะคะอันนี้เพิ่มกลิ่นอันนี้ก็เป็น option เหมือนกันถ้าเผื่อใครไม่มีก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะไม่ต้องใส่นะแล้วก็เป็น Brandy ค่ะ ตัวแอลกอฮอล์นะคะจะไปช่วยให้เพิ่มความหอมเพิ่มชูกลิ่นชูรสชาติของตัวตับบดของเรานะคะ ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นจะเลือกใช้เป็นไวน์ขาวหรือว่าจะใช้ในสูตรนี้ในคลิปนี้นะคะปูจะเลือกใช้เป็น Brandy ค่ะ แล้วก็มีส่วนผสมอย่างหนึ่งก็คือเป็นวิปครีมนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ผสมในการทำตับบดของเราด้วยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะใส่ตัวเบคอนลงไปผัดค่ะ ผัดเบคอนนะคะให้หอมๆเลยค่ะ ก็จะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะคะประมาณสัก 3-4-5 นาทีประมาณนี้ค่ะก็ดูเอานะคะ ว่าเขามีความ ส่งกลิ่นหอมๆนะคะแล้วก็มีความเกรียมๆนิดๆค่ะ ให้ตัวน้ำมันนะคะจากตัวเบคอนนะคะให้กลิ่นให้รสชาติเขาออกมาค่ะ นี่ค่ะกลิ่นของเบคอนนะคะออกมาเต็มๆเลยนะคะปูจะผัดให้เกรียมนิดๆค่ะจากนั้นนะคะก็จะใส่ตับไก่ลงไปค่ะ ใส่ตับไก่ลงไปผัดสักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะปรุงรสกัน ปรุงรสชาตินะคะเริ่มต้นที่เกลือค่ะ เกลือ พริกไทยนะคะส่วนผสมทั้งหมดนะไม่ต้องกังวลนะเลื่อนลงไปดูนะคะผู้จะใส่สูตรไว้ให้ในช่อง description นะคะต้องขออธิบายแบบนี้นะว่าเวลาที่ ผู้อัดคลิปด้วยกล้องนะคะด้วยกล้องถ่ายรูปนะคะผู้จะถนัดลงสูตรนะคะในช่อง description นะคะแต่ว่าถ้าคลิปไหนถ้าถ่ายโดยมือถือนะคะอันนั้นมันง่ายมันสะดวกผู้สามารถใส่ นะคะใส่ตัวสูตรใน ใส่ตัวสูตรใส่ข้อความอะไรอยู่เพราะว่าเราใช้แอปในมือถืออยู่แล้วมันสะดวกมันง่ายนะคะ เมื่อกี้ใส่เกลือพริกไทยนะคะขิงผงค่ะ ใส่ขิงนะคะผงกะหรี่นิดนึงค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น option นะคะ Herbes de Provence สมุนไพรรวมนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ อ๋อลืมนะคะลืม วูสเตอร์ซอส ผัดให้เข้ากันค่ะ นะคะผัดจนตับไก่สุกนะคะแต่ก็ระวังนะคะอย่าให้สุกมากเกินไปนะเพราะว่ามันจะแข็งกระด้างนะคะต้องระวังนิดนึงเอาแค่สุกค่ะ เอาแค่สุกพอดีไม่สุกไม่ overcook นะคะ โอ้โหอยากให้ได้กลิ่นกันจังเลยหอมมากๆหอมสุดๆหอมสุดพลังเลยค่ะ เนี่ยค่ะสมุนไพรนะคะในปูเด็ดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะโรสแมรี่กับใบไธม์ใส่เสริมไปอีกค่ะ จะได้หอมๆเนาะ ปูว่านะคะจริงๆแล้วเราผัดให้สุกประมาณสัก 80-90% พอค่ะเพราะเดี๋ยวจะต้องนำ ของพวกนี้นะคะไปปั่นแล้วก็เอาไปอบในเตาอบอยู่ดีนะคะ สัก 80% กำลังดีเนาะเพราะเดี๋ยวให้เขาไปสุกต่อในเตาอบนะคะจะได้นวลเนียนพอดิบพอดีค่ะ ส่วนผสมในขั้นตอนต่อไปนะคะเนี่ยค่ะก็จะมีไข่ไก่นะคะไข่แดงนะคะไข่แดง3ฟองอันนี้เป็นวิปครีมหรือว่า cooking cream นะคะ แล้วก็มีน้ำมัน truffle oil นะคะแล้วก็มีตัวนี้ Brandy ค่ะ โอ้ นี่ค่ะตับไก่นะคะเราพักไว้ให้อุ่นๆนะคะเดี๋ยวจะนำไปทำในขั้นตอนต่อไปนะคะ เนื่องด้วยนะคะว่าตัว Food Processor นะคะของปู้ตัวใหญ่นะคะมันพังไปแล้วนะคะมันเจ๊งไปแล้วก็เหลือแค่ตัว Food Processor ตัวเล็กตัวนี้นะคะกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะแบ่งปั่นในเครื่อง Food Processor ตัวนี้นะคะหรือว่าจะใส่เป็น เนี่ยค่ะเป็นเครื่องปั่นน้ำผลไม้เครื่อง blender นี่ดีนะ แต่ว่า อ่ะ ปูว่าเดี๋ยว ลองใช้เครื่องปั่นผลไม้ดูนะคะ ลองเครื่อง blender ดูนะว่ามันจะโอเคไหมนะ น่าจะพอปั่นได้แหละ อันนี้ต้องพักทิ้งไว้ให้อุ่นๆก่อนนะคะ แล้วก็ เราก็จะใส่ไข่แดงค่ะ ไข่แดงกับ cooking cream นะคะ จากนั้นก็นำไปปั่นค่ะ ชิมรสชาติดูแล้วนะคะถึงกับต้องร้องอื้อหือเลยค่ะอร่อยมากๆนะคะทีนี้ปูจะบอกว่าเราต้องการความเนียนมากเนียนน้อยแล้วแต่เราเลยค่ะถ้าเผื่อเราต้องการที่มี texture ได้เคี้ยวได้สัมผัสนะ ก็เดินเครื่องนะคะสั้นๆนะคะสัก10วินะคะแล้วก็หยุดแล้วก็เดินเครื่องใหม่แต่ว่าปูต้องการความเนียนนะ ทีนี้นะคะ จะขอ เพิ่มความหอมนะคะด้วย truffle oil ค่ะ แล้วก็ Brandy นะคะ ปั่นต่อให้เข้ากันแป๊บเดียวค่ะ เรียบร้อย นี่นะคะปู้ก็แบ่งใส่ภาชนะได้แบบนี้นะคะเป็น4ชิ้นแบบนี้นะคะแล้วก็ปิดฝาด้วยคลุมด้วยฟอยล์นะคะคลุมด้วยกระดาษฟอยล์นะคะเดี๋ยวจะนำเข้าเตาอบนะคะใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีค่ะ ปู้ตักไปชิมแล้วนะคะโอ้โหเนื้อเนียนมากๆนะคะอร่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้เหลืออยู่3อันนะเดี๋ยวก็จะประดับนะคะ นี่นะคะก็วางด้วยใบ bay leaf ค่ะใบ bay leaf แล้วก็โรสแมรี่นะคะ แล้วก็ปูจะทาทับหน้าด้วยอันนี้ราดนะคะด้วย มันไก่ค่ะอันนี้เป็นมันไก่ที่ปูเจียวไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ อันนี้คือสำหรับที่เราจะเก็บเอาไว้หรือว่าอันนี้ปูทำเป็นงานปาร์ตี้บ้านเพื่อนนะคะ เราจะไปกินกันช่วงบ่ายแก่ๆช่วงเย็นนะคะนี่ปูทำตอนเช้าแล้วก็จะทำ ไขมันตัวนี้นะคะปิดผิวหน้าเอาไว้นะคะเพื่อรักษาความชุ่มชื้นนะก็ถ้าเผื่อเมื่อกี้ที่ปูกับน้องกินไปเลยนะคะอันนั้นก็ไม่ต้อง เราไม่ต้องราดตัวไขมันนะคะ เนี่ยค่ะราดลงไปค่ะตัวนี้นะคะจะใช้เป็น เนยละลายก็ได้นะจะใช้เป็น มันไก่นะคะแบบนี้ก็ได้นะ ถ้าเผื่อใครไม่รังเกียจมันหมูนะคะปู้ว่าใช้มันหมูก็ได้ค่ะ ใช้ได้หมดนะ เนี่ยมันไก่ก็หอมๆนะคะเจียวใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนู ตับไก่บดนะคะ Chicken นะคะ Chicken liver pâté ขอบคุณเพื่อนๆนะคะสำหรับการติดตามชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะรวมถึงกดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้ปู้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้นะคะขออวยพรให้เพื่อนๆรวยๆเฮงๆกันทุกๆคนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ